Sync กันได้ดีมากๆเลยพัสดุนี่ดีเลยใช้ Android เนี่ยมันก็จะ pop up หน้านี้มา อันนี้อีก trick หนึ่งนะตะกี้เราลิงก์เข้าไปยัง Smart Life แล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MI More วันนี้มาเจอกับชุด Gadget Smart Home แต่ว่ารองรับ Matter Protocol กันหน่อยดีกว่าจากแบรนด์ Semi Smart เพียบเลยนะครับผมเราก็ติดตั้งไปสัก 2 แล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวมาติดตั้งไปพร้อมกันเลยดีกว่า ตอนนี้มันใช้งานง่ายมากๆ แล้วมัน sync กันโคตรเร็วเลยนะ เชื่อมต่อแต่ละแพลตฟอร์มควบคุมแยกหรือว่ากดจากหน้างานเนี่ยมันอัปเดตสถานะให้ตลอดเลย <laughs> แล้วแต่อุปกรณ์ด้วยนะ บางอันมันก็ช้าใช่ไหมแต่ที่เราใช้เนี่ยไอ้3ตัวนี้คือเร็วมากๆเลยนะ มาดูกันหน่อยดีกว่า ก็ใช้ได้ทั้ง Apple หรือว่า iOS Android อะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลยทั้ง 3 อุปกรณ์ก็จะเป็นเกี่ยวกับหลอดไฟดวงไฟแล้วก็ตัวควบคุมหมดเลยนะนี่ก็อันนี้จะเป็น
Okay.
Downlight เลือกได้จะเอากี่วัตต์แล้วความกว้างหรือ diameter เนี่ยก็เลือกได้เนาะของเราเนี่ยเอาตัวแรงสุดมาเลย 1,000 กว่าลูเมนเลยนะ น่าจะ 15 วัตต์ได้ มันก็จะตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันส่องต้นไม้ของเราอยู่นะอุ้ย อันนั้นคือเปิดแค่ 1%เอง ถ้าเกิดว่าเปิดเต็มร้อยน่าจะมองไม่เห็นหน้าเรานะ แล้วก็ Semi Smart Matter Light Bulb ตัวนี้โคตรถูกเลย ความสว่างก็อยู่ที่ 7 วัตต์เลือกสีได้ คุมผ่านแอปพวกที่มันสั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลย ก็จะเป็นหลอดไฟที่เป็น Smart Light Bulb ทั่วไป มันจะตั้งเวลาได้ timer dim ได้โคตรละเอียด แล้วก็มี RGB หรือว่าจะเป็น Color Temperature ก็ทำได้เหมือนกัน ก็จะมีสี warm white กับ cool white เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโมดูลในการควบคุมหลอดไฟนั่นเอง หรือจะต่อกับหลอดไฟโดยตรงก็ได้นะ อันนี้ต่อได้ 2 หลอด หรือว่าจะใช้เป็นแบบ two way switch ก็ทำได้ ตัวเนี้ยมันจะสามารถควบคุมเป็นแบบสวิตช์ที่อยู่ในผนังก็ทำได้อีก อันนี้คือไม่แพงเลย 400 กว่าบาทได้นะ ควบคุมได้เยอะมากๆ แพงสุดก็จะเป็น Downlight นั่นเอง พัสดุมันค่อนข้างดีเลยนะตัวเนี้ยไม่กองแก๊งเลยนะครับผมจริงจังมาก แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีโลโก้ Matter นี่มาให้หมดทุกอันเลยนะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปดูแล้วว่าใช้กับแพลตฟอร์มไหน นี่สกรีนมาเลยนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้มีมาเหมือนกันก็สกรีนมาเหมือนกันเฟี้ยวมากๆ
Okay.
พวกนี้คือ add ได้หมดทุกแพลตฟอร์มเลยใช้งานผ่าน Apple HomeKit ก็ได้หรือว่า Google Home ก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวมา add ตัวแรกกันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็นตัวโมดูลสวิตช์อันนี้เราต่อไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว insert ให้ดูใกล้ๆเลย มันสามารถกดปุ่มเปิดกดปุ่มปิดหน้างานก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เอาไปใส่ในตัวช่องซ็อกเก็ตเนาะมันก็จะเป็นการควบคุมแบบเปิดปิดสวิตช์หรือว่าจะเป็น socket switch อันนี้ก็ทำหน้าที่นั้นได้เนาะนี่เป็นไงก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองเนี่ยจะมีปุ่มกดอยู่ เนี่ยสามารถกดเปิดแล้วก็ปิดได้เราเนี่ยชวบใช้อยู่อันเดียวเนาะมันก็จะมีทั้ง L L1 L2 แล้วก็ตัว N ตัว N กับตัว L เนี่ยก็จะเป็นสาย line กับ neutral ทั่วไปส่วน L1 กับ L2 เนี่ยก็จะเป็นในการควบคุมแสงไฟเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครจะใช้กับตัวสวิตช์ผนังก็ยังสามารถไปต่อหรือว่าเชื่อมออกได้อีก อันนิดเดียวเองทำได้เยอะมากๆอ่ะในส่วนของตัวด้านหน้าที่ใช้ในการควบคุมเนาะถ้าเกิดว่าเรากดไปทีนึงใช่ไหมนี่ก็จะเปิดแล้วหรือว่าด้านขวามือนี้ก็ควบคุมได้แต่เราไม่ได้ต่อหลอดไฟอะไรไว้ กดไปก็ไม่มีอะไร
Okay.
ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อหรือว่าเป็นการรีเซ็ตนั่นเองโอเคนี่เปาะแปะเปาะแปะรีเซ็ตเรียบร้อย ทำการสแกน QR code ตรงนี้ก็เชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อย แน่นอนก็มาที่แอป Google Home นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผม device แล้วก็กด add กดบวกไปเลย new device นะครับผมอันแรก แล้วก็ถ้าเลือกห้องเราเนี่ยแหละ กด next รอแป๊บหนึ่งตรงนี้มันก็จะไม่เจอนะครับผมแล้วเราค่อยไปเลือกตัว Matter device แล้วก็ค่อยไปสแกน QR code หรือว่าจะใส่เป็นโค้ดที่มัน list มาให้ตรงนี้อ่ะหาไม่เจอเราก็เลือกไปให้เขาหน่อย ชวบสแกน QR code ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้อย่าลืมเพื่อนๆกด reset หรือว่าใช้เป็นตัว Wi-Fi 2.4G ด้วยนะ เรียบร้อยเจอด้วยแล้วก็รู้นะว่าเป็นสวิตช์ขึ้นหน้าต่างเหมือนตัว Apple หรือว่า Siri เลยใช่ไหม มันช่างบังเอิญคล้ายกันจริงเชียว ตัวนี้ก็เอาไปควบคุมได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหลอดไฟก็ได้ เหมือนกับว่าเป็นตัว smart plug ก็ได้นะ ในการกดเปิดปิดพัดลมหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมาต่อพ่วงใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะตัวเนี้ยแต่ไอตัวพัดลมมันเป็นปลั๊กหัวเสียบใช่ไหมแล้วเอากรรไกรไปตัดมันก็จะมีสายลายกับ neutral เอามาเสียบตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ Android เนี่ยมันก็จะ pop up หน้านี้มาให้เราทำการเชื่อมต่อได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการ reset เนาะ add เสร็จเรียบร้อยอยู่ดีได้หายไปเฉยเลยยังไม่ทันเลือกห้องเลยนะ ตัว iOS เนี่ยมันจะมีบอกนะครับผมตรง Matter Device นี่ก็ setting ทั่วไปเนาะ General แล้วก็ Matter Device แล้วก็ตัว Semi Smart Inline Module ที่เราเพิ่ง add ไปตะกี้เนาะเนี่ยกดเข้ามาดูก็จะบอกว่า Connect Service ก็จะเป็น Google นั่นเอง น่าจะมองเห็นกันอยู่เนาะมาแล้วเจอเรียบร้อยตะกี้ของเรายังไม่ได้ assign เข้าไปในห้องเลยนะ มันหลุดออกไปก่อน ถ้าเกิดว่ามาดูและมันไม่เจออีกทีก็มาที่ unassign หรือว่าไอที่ยังไม่ได้เลือกห้องเลยของเราก็จะเป็น Smart Switch เนี่ยมา 2 อันเลยนะครับผมอันแรกเดี๋ยวปิดไปก่อนนี่เดี๋ยวมันอยู่อันที่2เหรออ่ะปิดอันที่ 2 โอเค อันเนี้ยมันสามารถแยกได้เลยนะครับผมว่าจะใช้โมดูลซ้ายโมดูลขวาหรือว่าสวิตช์ไหนเนาะเวลาใช้งานก็อย่าลืมมาเปลี่ยนชื่อมันจะได้สั่งได้ง่ายๆเนาะด้วยคำสั่งเสียงกดเปิดกดปิดก็ได้ง่าย ๆ เลย กดเปิด โอเค ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับผมกดปิดอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เชื่อมต่อผ่าน Matter เนาะนี่ add to room กด on กด off ทั่วไปเลย แล้วก็ swap โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าจะมาใส่เป็น Matter เข้าอุปกรณ์อื่นก็ได้ กดขวาบนเนาะตรงฟันเฟืองแล้วก็ Link Matter App and Service นะครับผมเนี่ย มันก็จะมีโค้ดเอาไปกรอกใน Apple Home Kit หรือว่า Smart Thing หรือว่า Amazon Alexa ก็ add ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะพวกนี้อีก 2 ตัวเนี่ยเรา add เรียบร้อยแล้ว การ add เนี่ยก็ทำได้เหมือนกับตัวแรกที่เราโชว์ไปเลยนะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้ แต่อันนี้เป็นหลอดไฟอัจฉริยะแหละทำไมมันไม่จ้าเลยก็เราปรับเป็น 1%นั่นเองเดี๋ยวหน้าเราหายนะ มาดูกันหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ Light Bulb Semi Smart กดเข้าไปใน Google เดี๋ยวนี้มันทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะชวบเป็น 100%หรือว่าจะมาเลือก Color ก็ได้ตรงเนี้ยดู โอ้อย่างสวยเลยนะครับผม หรือว่าจะมาเลือกเองเนี่ยที่จริงตัวหน้าต่างเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกสี cool สี warm หรือว่าจะเลือกเป็นสีแบบจิ้มจากถาดสีเนี่ยอาจจะต้องไปแอป Apple Home Kit นั่นเองนะ เดี๋ยวเราขอเอาตัวนี้เป็น
Okay.
warm แล้วก็เอาไปแค่ 1%แล้วกันอ่ะ2%ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะ มาดูกันในส่วนของแอป Apple Home Kit กันหน่อย ตอนนี้อยู่ 2%เนาะปรับขึ้นไป เนี่ยดูดิ ค่อนข้าง sync กันได้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะแอป Google แล้วปรับมาที่ 50 ดูดิ อันนี้คือแต่ละแอปมันก็ยังใช้คำสั่งของมันอยู่นะ แต่ว่ามันจะใช้อันล่าสุดหรือว่าที่เรา ควบคุมมันอันสุดท้ายนั่นเอง อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะจิ้มสีก็มีให้จิ้มสีได้ง่าย ๆ เลยนะ ในส่วนของแอป Apple Home Kit เนี่ยยังมีทั้งสีเนี่ยเลือกได้หมดเลย หรือว่าจะเป็น temperature color ก็ได้ก็ warm white หรือว่า cool white นั่นเองนี่โทนสีนะครับผม เอ้ย โอ้โห ใช้ได้เลยนะ สีเหลือง นอกจาก brightness เนี่ยเรายังสามารถเลือกความอิ่มสีได้ด้วยนะ อันนี้มันจะเป็นเลือกความสว่างใช่ไหม brightness อันเนี้ยอาจจะเลือกได้ไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกได้เยอะๆหรือว่าใช้ได้จัดเต็มเลยก็จะต้องเป็นตัวแอปของมันนั่นเองนะ
Okay.
นี่ด้านขวาบนเลยนะครับผมไม่ใช่แอป Google นะก็จะเป็นแอป Tuya นั่นเอง เดี๋ยวขอช่วยเอาไว้สัก 1%ก่อน จะได้มองเห็นหน้าเราหน่อย อันนี้จะเป็น original ของเขาเลยดู หน้าตา interface ก็ค่อนข้างสวย อันนี้ด้านบนมันก็จะเป็น temperature ส่วน color ตรงนี้ก็จะมาเลือกสีใช่ไหมอันบนมันจะเป็นความอิ่มสี ส่วนอันล่างก็จะเป็นความสว่างนั่นเองนี่สว่างทั้งร้อยอิ่มสีแดงแป๊ดๆก็มาทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมเลื่อนขึ้นให้สุดดูปรับได้เยอะมากๆ หรือว่าจะมาเพิ่มเฉดสีโทนสี ปรับแต่งแล้วกดบวกเอาก็ทำได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอปรับความอิ่ม 50 แล้วก็ความสว่างสัก 5%อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Downlight นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจาะหลุมหรือว่าจะใช้ไปแบบเราเลย เดี๋ยวเอาไปติดตรงระเบียงนะ คือมันก็จะมาพร้อมกับตัว controller ตรงนี้ แน่นอนว่ามันจะมี Matter สามารถสแกน QR code แล้วก็ add ไปได้ง่ายๆ เหมือนกับตัวแรกเลย สวยงามเลยนะครับผม เอามาให้ดูใกล้ๆกันหน่อย อันนี้ก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวสาย N กับสาย L ที่เขามากับตัว Downlight แล้วก็สาย N กับสาย L ทั่วไปจากบ้านเราเนาะ อันนี้มันควบคุมได้แบบค่อนข้างละเอียดนะในส่วนของ Downlight อ่ะ แล้วก็พัสดุนี่ดีเลยแข็งแรงทนทานนะตัวนี้อ่ะตั้งส่องต้นไม้ไว้นี่แหละ เฮ้ยตัวนี้ยังเขียวกระพริบอยู่เลย ถ้าเกิดว่ากดตัว copy code ไว้หรือว่ากดตัวในการแชร์ device เนี่ยมันจะทำการ pairing mode นะ ตรงนี้มันจะหายไปเอง 3 นาที ถ้าเกิดว่าครบเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โหมดปกติแล้ว ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัว
Okay.
Wi-Fi ก็คือโปรโตคอลในการเชื่อมต่อนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็น Zigbee แล้วใช้ Matter เนี่ยเขาจะเรียกว่า Thread ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้จะใช้ผ่าน Wi-Fi เนาะมันก็เลยมีราคาไม่ได้แพงมาก อย่างเช่นตัวหลอดไฟเนี่ยไม่กี่ร้อยเอง 2-300 บาทได้ ตัว Smart Module เนี่ยก็ 4-500 บาท ส่วนตัวนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกขนาดไหนของเราเนี่ยขนาดใหญ่สุดก็ประมาณ 800-900 บาท เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเลย การใช้งานหรือว่า group device ใช้ร่วมกันเนี่ยควบคุมค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะ แล้วก็trick นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ iOS หรือว่าใครใช้ Apple เนี่ยมันกดไปยังตัวฟันเฟืองใช่ไหมอันนี้คือกดเข้ามาในส่วนของตัว device เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฟันเฟืองเนาะถ้าเกิดว่าเราลิงก์ไปเนี่ยเราก็เลือกลิงก์ไปยังแอปอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นการให้โค้ดมาแล้วก็เอาไปใส่ในแอปต่างๆ ซึ่งตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้รองรับในส่วนของแอป Mi Home แอป Tuya แอป Smart Life อันนี้อาจจะต้องรออัปเดตในส่วนของ iOS เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ Android นี่ก็มาดูได้เลยนะ มันเชื่อมต่อไปยังแอปที่เราบอกแต่แกะง่ายมากๆ อันนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อ เอ้ย ดูดิ ก็ว่าอยู่เราจำได้ว่า interface มันเนี่ยต่างกันนี่นะ ในส่วนของ Android Interface มันค่อนข้างใช้งานได้เยอะกว่านะ ดูแล้วก็สวยกว่าด้วย ไปที่ฟันเฟืองนี่แล้วก็มาในส่วนของ Link Service นะ เหมือนเดิมเลยตะกี้ Link Matter แล้วก็ Service ต่างๆ นี่มันก็จะมีบอกมาเลยนะ ว่าเราจะลิงก์ไปยังแอปไหนเนาะหรือว่าจะเอาโค้ดมาเหมือนกับตัว iOS ก็ทำได้
Okay.
ตะกี้เรายังไม่ได้ลิงก์ไปแอป Smart Life เนาะแค่กดทีเดียวเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปเลยนะ ไม่ต้องสแกนโค้ดหรือไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ง่ายมากๆ นี่ Other New Device แจ้งมาเรียบร้อยแล้ว ตัวหน้า interface ก็เหมือนกับว่าตัว Downlight เลยนะ ใช้งานง่ายมากจะเป็น cool white warm white หรือว่าจะมาเลือกสี แล้วก็เลือกความอิ่มสี หรือว่าจะเป็นความสว่างก็ทำได้เลย โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ Light Bulb เนาะอีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราขอยังไม่เอาเข้ามาแล้วกัน เรามาดูความเร็วให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูกันหน่อยดีกว่า แล้วก็กลับมาดูในส่วนของ Google Home เนี่ย มันก็ขึ้นมา Vendor ID อีกอันหนึ่งของแอป Smart Life เรียบร้อยแล้ว อันนี้อีก trick หนึ่งนะตะกี้เราลิงก์เข้าไปยัง Smart Life แล้วมันเนี่ยจะมาสร้าง Smart Scene หรือว่าสร้าง Automation อะไรต่างๆเนี่ย มันจะหาตัว Gadget ของเราไม่เจอนะ อะไรที่มันมาจากตัว Matter หรือว่าลิงก์มาจาก Google เนี่ย Control Single Device มันจะหาไม่เจอนะครับผมนี่ หาย ก็คือเอามาสร้างตัว Automation ในนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะมาสร้าง Automation ให้เรามาสร้างในตัว Apple Home Kit ก็ได้ หรือว่า Google Home ก็ทำได้นะครับผม ด้านล่างมันจะมี
Okay.
Google เอ้ย Automation อยู่เนาะทำผ่าน Apple Home Kit ก็ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวลองมาสร้าง add กันหน่อย Household นะครับผม อันแรกก็คือสร้าง Automation ทั่วไปนี่แหละให้ทุกคนใช้ในบ้าน เป็น device do something ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีพวก motion หรือว่ามีพวกเซนเซอร์ต่างๆ ก็เป็น trigger ก็ได้ หรือไฟตัวนี้ติดก็ให้ไฟอีกอันนึงทำอะไรอย่างงี้ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นนี่มาเลือกได้แล้วนะครับผม Downlight ตอนแรกมันไม่มีใช่ไหมแล้วก็กดไปได้เลยเนี่ยเรามีตัว Eve sensor หรือว่ามีตัว door sensor อะไรพวกนี้เลือกได้หมดเลยนะครับผมดู เดี๋ยวนี้ Google เนี่ยมันทำ automation หรือว่าตั้ง starter ได้เพียบเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็คือตั้งแบบปกติได้เลยนะครับผม turn on แล้วกดไอตัวนี้จะให้มันทำอะไรหลังจากตัวนี้ start เนาะ start แล้ว action จะให้มันทำอะไรเนาะ ตัวนี้อยู่ข้างๆเลยแล้วก็ adjust house home device เลย light bulb semi smart อ้าว นี่ไง โอ้โห ไม่ต้องหาเลยนะครับผม turn on turn off ก็ทำได้เลย โอเค ก็ให้มัน turn on ทั้งคู่เนาะ โอเค semi smart กด save ถ้าเกิดว่าดวงหนึ่งเปิดเนี่ย เราก็ให้มันเปิดอีกดวงหนึ่ง auto เลย ปิดชวบแล้วก็ปิดชวบมาลองดูกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่า semi smart ตัว downlight เปิดชวบตัว Apple เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมไม่แน่ใจเพื่อนเนี่ยเห็นความต่างไหมมันจะเป็นตัวนี้นะ โอเคนี่100%ไปเลย น่าจะเห็นแล้ว แล้วก็ดาวไลท์100%ไป โอเค เดี๋ยวขอปิด 2 ตัวนี้ก่อนนี่แล้วก็กดเปิดดาวไลท์ชึบนี่แล้วก็สีม่วงเปิด อันนี้อาจจะไม่ได้เร็วมากแบบว่าฉับไวนะครับผมแต่ก็เป็นแบบ Wi-Fi อ่ะมันจะต้องไป cloud อยู่ดีนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเชื่อมต่อผ่านตัว Matter ต่อผ่านตัว Google Nest 2 นะครับผม Google Nest Hub ถ้าเกิดว่าใครไม่มีต้องมีก่อนนะลองมาให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนี่ Semi Smart ตัวนี้เลยจะเป็นตัว Automation ที่เราตั้งไปเนาะแล้วก็มาสามารถดูรายละเอียดได้นะครับผมเช่โอ้โหเหลืองๆขาวๆเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน กดเปิดแวบ เปิดเรียบร้อยแล้วก็สีม่วงโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นข้อดีของ Matter Device นั่นเองเอาไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลยใช้งานง่ายมากๆ ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดอยากดู gadget ชิ้นไหนหรือไม่อยากพลาดชิ้นต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย